อุ้ยดูครับน่ารักมาก ไอ้อ้วนของเราน่ารักมาก น่ารักสุดๆ
มาดูครับมาดูกันครับ วินาทีหมูอ้วนนอนหลับครับ
อุ้ย เจ้า จันเจ้า เจ้าทำอะไรเจ้านี่มา เจ้านี่มา จันจ้าไม่นอนเลย ครับพี่เดือน เดือนนอนแล้ว โอ้พี่เดือนก็ยังไม่นอน พี่เดือนโอ้ พี่เดือนเราแสดงด้วยนะ ช่วงกลางคืน สุดจริงๆชายคนนี้ไม่รู้จักนอน ก็เป็นเวลาประมาณ 1:30 นะครับ ผมมาถ่ายบรรยากาศให้ดู ตีหนึ่งยังไม่นอนนะครับ นี่ทั้งหลาย แต่มีแต่น้องดาวนอน เราไปดูน้องดาวกัน พี่เดือนน่าจะไม่อยากให้ถ่าย ก็โดนทรายใส่ครับ ผม พูดอาจจะน้อยหน่อยนะครับเพราะกลัว เฮ้ น้องจันเจ้าก็ยังไม่นอน ผมอาจจะพูดเบาหน่อยนะครับ กลัวน้องๆตื่นกลัวหมูดาวตื่น เราไปดูหมูดาวกัน หมูดาวอุ้ยหมูดาวตื่นแล้วได้ยินเสียงพี่หลงพี่เหลาเห่า แต่นอนท่านั้นนะ นอนท่ากบ มาดูใกล้ๆหน่อยสิ อุ้ยดูครับน่ารักมาก ไอ้อ้วนของเราน่ารักมาก น่ารักสุดๆดูดิหลับตาแล้ว ขนาดนอนยังน่ารักอะครับ FC ตะมุตะมิมาก แต่เรา เราไปดูตรงๆมุมตรง หมูดาวยืนนั่งตรง เราไปดูตรงนั้น เดินแป๊บนึงนะครับ นี่ น่ารักไหมนอนพิงเขา นอนพิงตอไม้ด้วย ตะมุตะมิมากดูน้องจันเจ้า ยังกินนมอยู่ครับ หลับตาแล้ว โกนยังนะ <laughs> โกนแล้ว ตุดๆไหนดูพุงอ้วนเวลานอนสิ โอ้ดูนอนน่ารักมาก โอ้โกนด้วย เราไม่กวนละพอละ พอก่อน เดี๋ยวเราไปดูข้างบน ผมก็ชอบขึ้นมายืนตรงนี้นะครับ ดึกๆนี่ชอบมานั่งเล่นตรงนี้ นั่งมองช้างอะไรบ้าง มีความสุขครับ น้องดาวอุ๊ย นอนท่าอะไรวะ นอนแต่ไม่ยอม ขนาดนอนยังกินหญ้าครับ ของแท้ ของแท้จริง ดูครับ สวยมาก บ้านดาวมงคล FC ท่านไหนอยากมาเยี่ยมชมช้าง เยี่ยมหมูดาวความน่ารักหมูดาว มาได้นะครับ เราลองไปดูข้างล่างชัดๆดีกว่านอนอ้วนนอนท่าใหม่ อ้วนเป็น โอ้คันกาตอตื่นแล้วคันเลย ดูมือก็หยิบหญ้าด้วยนะครับ ของจริงจริงๆคนนี้ มือก็หยิบกินหญ้าด้วย เราจะปิดคลิปแล้วเดี๋ยวเราลอง เดินดูน้องจันเจ้าด้วยแล้วกัน ดึกแล้วไม่อยากรบกวนน้องเยอะ นี่องครักษ์ ไม่นอนนะพี่เหล่า พี่เหล่ามานี่สิมาเนี่ยพี่เหล่ามาหาซีขึ้นมา อุ้ย เกาเหลา เนี่ยอย่าไปเห่าเขา มาไปเดินไป ไปนำทาง FC สิไปนำทาง FC ไป หาน้องเจ้าเร็ว โอ๊ย มา นำทาง FC มา มาเนี่ย ไหนน้องเจ้าอยู่ไหน น้องเจ้าอยู่ไหน ตรงนี้ไหนฝั่งไหน ฝั่งนี้เหรอ มองขวาเหรอ หรือทางนี้ หรือทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ หรือบน หรือล่าง หรือบน ทางนี้ หรือทางนี้ หรือว่าบน หรือว่าล่าง <laughs> เก่งมาก นี่ ได้ครับ ได้ไม้แล้วไปเลย นี่น้องจันเจ้าเรา ยังไม่นอน พี่เดือนก็ยังไม่นอนนะครับ น่าจะคิดถึงพ่อนะ เฮ้ยน้องจันเจ้าเดินมา เจ้า เจ้าเจ้าเจ้า มานี่มา มา มานี่มาเลย นี่ แม่ห้ามไว้นะ แม่ไม่มาดึกแล้วแม่ไม่ให้เล่นนะ ดึกแล้วไม่อยากกวนน้องๆแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ผมมาเยี่ยมน้องเจ้าช่วงดึกถ้า FC อยากเห็นแบบนี้แบบ น้องๆทั้งแบบ4ตัวนอน แต่ผมจะถ่ายให้ดูแบบนอนพร้อมกันเลยนะครับ วันนี้ผมถ่ายแบบถ่ายดึกๆแล้วน้องยังไม่นอนนะ น้องนอนตอนไลฟ์ไปแล้ว เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูตอนน้องนอนครบทุกตัวนะครับ จะดูความน่ารักตอนนอนจะน่ารักขนาดไหน ติดตามชมคลิปต่อไปได้ครับขอบคุณครับ